เอาไม่อย่างอันนี้
โอ้
ใส่อ่อนบ่
ยกหัว
เออแกงหยวกกล้วยเนาะ นี่แล้วก็มีอบ
มาจานนี้
นี่ คือเดียวกับไส้อ่อนเลย งามแต่ มาเบิ่งอาหารทางนี้ ว้ายเมนูทางพี่ของแท้นี่คือลาบ ประเพณีลาวเฮาเวลามีงานมัดข้อต่อแขนต้องขาดบ่ได้คือลาบ
จะได้นี้แหละ
เออ ลาบงัวลาบควายเนาะ แซ่บๆลาบสุกลาบดิบเอาแต่เขาเจ้าเฮ็ดแม่ครัวเฮ็ดเด้
แน่
เป็นตาแซ่บ ในนี่นะมีคนสร้างครอบครัวหมดละ บ่มีไผโสดเลย ผู้นั้นเด้ คนนี้โสดบ่
ตัวนี้
โสดบ่ ฮะ
บ่ได้ค้างคาดไปเขาว่าได้ค้างคุกโดยเฉพาะเลย
มีโสดสองผู้ที่สาม
เออแม่นบ่ผู้ที่สามเนาะนี่เนาะจักปีแล้วผู้ที่สาม
ผู้ที่สี่
สาม
แสน
อะไรผู้ที่สี่ สาวน้อย
จักแหละ
อาหารเป็นตาแซ่บขนาดเนาะเออมื้อนี้
เดี๋ยวว่ามัน
ในบ้านยังเท่าลาวบ่โสด
ยังหลาย
ฮะ โสดอีหลีบ่หรือว่ามีผัว
โสดแล้วมีใคร
ฮะ
ยังโสดโสดโสดอยู่ค่ะเลย
ชื่อน่ะโดยแหละ
นางขวัญไข่
ฮะ
ขวัญไข่
ควันไผ่โทคนงามไปนี่ได้ไป ป้าคนบางงามจะไปซื้อควันไผ่
ขวัญ
ขวัญเหรอ ขวัญไข่
ขวัญไผ่
ขวัญไผ่ สาวงามประจำหมู่บ้านบ้านผานางท่านผู้ชม ไปมาเที่ยวบ้านผานางก็มาหาน้องได้เนาะ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังนั่นเนาะยินดีต้อนรับ พาแขกเลาะชมบ้าน
ขวัญเอา พอได้จานนี้เอา
บ่ได้ดำหน้าบ่จ้ะ
นั่นแหละยังเป็นแล้วเว้ยนี่แหละ
แต่งข้าวแล้วก็ปุ๊บเมื่อดำหน้าแล้วทีนี้
โยนั่นแหละ
เป็นตาแซ่บ
เ
เลือกลายบ่จักจากบุญจากบ่เอา
มีคนเอา
เออเลือกลายบ่เอาจักเทื่อแหละ
หลายแล้วเนอะ
ควันข้าวบ่ควันไข่
เสื้อผ้าเลยเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ซื้อ
แล้วเสื้อผ้าเอาไปหยาจับเอาไปก็ได้หนัง
เดี๋ยว
ข้าวมันบ่หลายโพดบ่
บ่แม่นผู้ทางในได้พาเข้าเจ้าผ้าเจ้ากระตุก
มี
เอาหัวผู้เฒ่าเลยเนาะ
ไม่ยังอันนั้นน่ะ เอาตัวนั้นน่ะ เออ ข้าบดบ่ ตามเอาเนาะ
เบื่อและตื่นบ่ได้บดดอก
นี่ คือลาบตัวนั้นเนาะ แล้วจะได้ปรุงก็ใส่เครื่องหอมทั้งหลาย เฮือนเจ้าทางเดยซะนาง เฮือนเจ้าไปทางเดย อ้าวบาด
ฮะ
ฮอดบ่บ้องก็เปิดน้ำค่ะ
ลูกได้เฮาบ่เอาได้ป้าเอ้ย
เข้าไปทางในพี่เนาะ
ไอ้นี่นะเฮาบ่ป้อ เออเฮาหาหนึ่งเฮาจะได้เอา
บ่จบเจอเจ้ามีแฟนแล้วบ่หรือมีผัวตรงๆ บ่มีบ่
ได้เอาโพกมาเถอะไปโจ
เค้นว่าเทื่อหน้าเอื้อยเข้ามาเอื้อยพาหมู่มาลิ้นน้ำเจ้าว่างบ่ เอื้อยสิเอาเบอร์เจ้าไว้เด้อ เฮ็ดเวียกอยู่ไส ฮะ ในบ่อนโฮงงานนั่นบ่ ในบ่อนโฮงงานในโน่นนั่นบ่ แถวค่ายทหารนั่นบ่ เฮ็ดหยังเป็นบัญชี มื้อนี้เจ้าพักบ่ ทิตย์หนึ่งพักจัก ทิตย์หนึ่งพักเทื่อหนึ่งบ่ พักวันอาทิตย์แล้วเจ้าเข้ามาบ้าน แสดงว่าวันอาทิตย์แล้วเจ้าจังได้พัก แล้วเข้ามาบ้าน แล้วเจ้าเอาเบอร์เจ้าให้เอื้อยหน่อยเด้อ บ่ ขึ้นมาเทื่อหน้าสิพาผู้บ่าวมาลิ้นนำ พาเขาเลาะชมบ้านเจ้าหั้นนะ ให้เจ้าย่างพาเลาะลิ้นนำ มื้อเดียวเจ้าพักพู้นแหละ โทรหาเจ้าก่อนแล้ว เจ้าบ่ว่างก็พาเขามาบ่ได้ <laughs> เพิ่นเป็นคนบ่มักปาก ช่วงสิอารมณ์คนบ่เก่งปานใดท่านผู้ชม ไปเบิ่งซานเขาเจ้า ไปเบิ่งก่อน มีบ่อนพักบ่ บ่อนเจ้าอยู่นะ เขามีบ่อนพักให้ เออ เจ้าไปเฮ็ดจักเดือนละ
2 ปีปลาย
2 ปีแล้วนะ ไปเฮ็ดอยู่หั่นได โฮงงาน โอ้ อยากก็ซื้อเนอะเด้อกับบริษัทนะ ของขวัญบ่ ฮะ GTK TGK
ตัว T สองตัว
ป้า 2 ปีแล้วเจ้าไปอยู่หั่นได ผู้บ่าวคนไทยเยอะแยะ เพราะว่าบริษัทนั้นเป็นของคนไทย ตอนแลงวันเสาร์แล้วเจ้าเข้ามาบ้าน ตอนเช้าวันจันทร์แล้วออกไป
เข้ามาแป๊บเดียว
เออ มีบ่อนพักให้คักแน่เนาะ เฮ็ดได้เจ้าจังได้เฮ็ดได้เจ้าจังได้อันนั้นซะ เฮ็ดได้เจ้าจังได้อันฮู้จักไปสมัครแน่เลยเคยบอก
บ่ได้ตั้งใจไป
ไปสมัคร
ดำหน้าอยู่ดีๆกัน
ดำหน้าอยู่ดีละได้
แต่ มี อายบอกว่าเธอไปสมัครเรียก
เออเราไปสมัครเบิ่งละได้ จนเฮ็ดได้ฮอด2 ปี ถือว่าเก่งเติบเนาะ เดือนเท่าใดแหละ ฮะ ป้า2 ล้านผู้ เป็นเงินไทยก็หลาย หลายพันเติบเลยท่านผู้ชมเลย อยู่บริษัทแห่งเต็กมีแต่ผู้บ่าวคนไทย แล้วสิเอาเบอร์เจ้าไว้เด้อมื้อเดี๋ยวจะพักเราจะเข้ามาลิ้น
จะตามเดี๋ยวอยู่เลย
พอสิพาผู้บ่าวมาลิ้นนำเพิ่น
อันแรก
เอาผู้บ่าวมาลิ้นนำ เบิ่งน้องเพิ่นกำลังช่วยเวียกท่านผู้ชม ได้มาเจอแบบบังเอิญเลยนะ บ่น่าเชื่อจะได้เจอคนงามอยู่บ้าน ได้แล้วได้แล้วบ้านน่ะ ข้างหน้าจะเข้ามาลิ้นนำ อยู่ที่เฮือนดองนะท่านผู้ชมสาวยูมาเฮือนดองมาดอง เพิ่นก็ช่วยเวียกอย่างใหญ่
โยอย่าบ่จะไปเพื่อไว้ลายใด
เอา
ป้า จะเอาแค่นี้
อาหารก็มี3-4เยื่องท่านผู้ชมเลย
บ่ได้ลืม
อันนี้ก็ยังโสดบ้านนี่นะ
โสดแล้ว
มีผัวลูกหนึง
โสดบ่มีลูกน้องเรา
เอา
โสดแล้วเนาะ เกือบลืมเลยเนี่ย
อาหารก็เป็นตาแซ่บท่านผู้ชมคนก็งามบ้าน นั่นคือหมู ฮีท่านผู้ชม
ไอ้ แกกินฉันอันนั้นมากินที่น้าไอ้ ปั่นเดมู เจ้าเก่ากันยังบ่มีลูกมีหลานคือเก่าหั่นละ
จุดไก่จุดเละ
ไก่กันเละอีก
ตกเนาะ คือแห้ง
โหแล้วพ่อนางโดนทางนอกเอาห้านโหเลยอยู่ไหน
โห โหนี่หมายความว่าทั่วแหละท่านผู้ชมเลย หมายความว่าทั่วเราบอกนะความหมาย เขาว่าเขาจะว่าผู้ไทย ว่าทั่ว ไปเสร็จแล้ว ล้างถ้วยบ่ เฮ็ดแฝงล้างถ้วยอย่าว่าล้างถ้วย อันนี้ก็น้องกำลังขึ้นไหม้ได้ไหน
เอากินได้ไหมเฮ้ยไข่ไปเลยนะ
เอาข้าวไปเสิร์ฟแล้ว
นั่นเราโฟกัสข้าวกินน้ำ
เอา พี่เปฟังกินรถแล้ว เฮ็ดฟังดิ จะได้ผัวพลังเฮ็ดแนวใด
ทันได้นะ
อะไร กักเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลย
คันพลังละมาให้ค่อย
เนาะ
ค่อยมา
โอเค
มันอยู่นำจุไอ้พดนั่น
ในแถวค่ายทหารนั่นเด้เนาะ แม่นแล้ววะ
มันก็อยู่ในไฟพดนั่นแหละนี่กัน
เจ้านอนเฮือนพี่น้องบ่นาง
มันนอนกับตัวบ้านฝั่งอื่นนั่นเหรอ
เอาไปสืบแล้ว น้องก็ล่างไปสืบอาหารท่านผู้ชม อันนี้ก็เมนู ต้มหมูจ้า หมูยีนะบอก
ใส่ข้าว
เออ ค่ะ
จุกเข้าอีกวะ
กูรับกูนอนจะทึก ไปสิเลยละหายจ้อยไปละ ปุ๊บเดี๋ยวนางหายไปเฉยละ
อะไรกับป้องนะ
นางอันนั้นแหละนางยังก็
มันยังเอาไปจ่ายโอ้ยมันครบมันยังไม่
เออเฮ็ดเวียกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นออกมาแล้ว นี่คือเฮือนเจ้าสาวท่านผู้ชมเว้ย เฮือนเขาเจ้ากว้างคักขนาด เฮือนครัวเฮือน กว้างคักอันนี้สะอาดตาเนาะมีอะไรมีเยอะมีงานก็สบาย โอ้เอาน้ำไม่กินอีกเอาน้ำให้แม่กินอีกคักคักจบลูกกัน เอาใส่น้ำก้อนบ่ลูก น้ำก้อนหมด เขาเจ้ากำลังโซนโอนเวียกท่านผู้ชมเลย แม่น้องมาช่วยเวียกอยู่ เอาคลิปนี้สาวยูเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ได้มาพบน้องครั้งแรก อย่าลืมเข้ามากด ติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกำลังใจ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป